อีกไม่นานก็ต้องฝึกงานแล้ว ไม่รู้จะไปฝึกงานที่ไหนดี
ตื่นได้แล้ว ตื่นมาจากฝันได้แล้ว
เสียงใครอ่ะ
ตื่นได้แล้ว
เมื่อกี้เราฝันเหรอ กระเป๋าใครอ่ะ
เรามาค้นหาคำตอบ
เสียงอะไรอ่ะ
เรามาค้นหาคำตอบของสิ่งที่สงสัยในนี้สิ
The Common Talk น่าไปมากเลยอ่ะ เราจะไปได้ไงอ่ะ นี่เหรอแผนที่ เราจะไปที่พวกนี้ได้ไงอ่ะ The Common Talk Fly to Freedom งานของพี่ฟาโรห์ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Journey ECT Junior วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาชีพ Content Creator กันค่ะ
เธอที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ซุ่มๆกำลังรออยู่เลยมานี่แล้ว
เธอใครรู้จักชื่อเราได้ไงอ่ะ
มาก่อนเถอะนะ เราจะไปดูอาชีพ Content Creator กัน
คือใคร
ก็หมอ Tang Makapon ไง เจ้าของวลีเด็ด เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้
แนะนำตัว
ครับผมก็ชื่อพี่ตังนะครับ Tang Makapon ครับผมก็ตัวพี่เนี่ยครับก็จะมี 2 บทบาทนะครับก็คือเป็นคุณหมอเนาะจบทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยเวชศาสตร์ทางเพศแล้วก็เพศวิทยาคลินิกนะครับส่วนอีกด้านเนี่ยก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ content creator แล้วก็ทำบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็น Tang Makapon นะครับบริษัทเรียวนะครับหรือว่าทำสำนักพิมพ์ด้วยเดี๋ยวนี้นะครับก็เลยมีหลายบทบาทเลยครับ
อะไรคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณหมอตัง
ครับ
เริ่มต้นเป็น Content Creator
สำหรับแรงบันดาลใจที่อยากเป็น Content Creator อันที่จริงเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่พี่เป็นเด็กที่จริงอ่ะความใฝ่ฝันพี่ตั้งแต่แรกเนี่ยพี่อยากเรียนนิเทศ เพราะพี่อยากจะทำรายการสารคดี หรือว่ากำกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับเพราะว่าตอนนั้นเราชอบดูหนัง ชอบดูสารคดีเวลาเขาพาไปเที่ยวเนี่ยเราอยากเรียนมากๆ แต่มันก็ดวงชะตาพลิกผันนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับโอ้โหพี่ต้องป่วยหนักไปผ่าตัดที่ช่องท้อง แล้วก็กลายเป็นว่า ได้ไปรู้ถึงความเจ็บปวดว่าเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจากคนอื่นก็เลยขอเป็นหมอก่อน แต่พอจบหมอปุ๊บเราก็เดินตามความฝันแต่แรกของเราด้วย ก็คือการอยากเรียนนิเทศ อยากทำสื่อ เราก็เลยใช้เวลาว่างตอนเป็นหมอนะครับ ก็อาจจะมีเวลานิดหน่อย แต่ก็ลองทำสื่อ ซึ่งตอนนั้นก็ตะลุยแพลตฟอร์ม YouTube ทำสื่อไปเลย โดยการใช้ความรู้นะครับเฉพาะทางเรื่องราวการแพทย์ของเราไปประยุกต์กับคลิปของเรานะครับ ซึ่งรายการที่ออกตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือรายการเวรชันสูตรเนาะ ก็จะเป็นรายการที่เล่าคดีอาชญากรรม คดีฆาตกรรม คดีปริศนา และสอดแทรกความรู้ทางการแพทย์ลงไป เล่าไปให้ความรู้ไป จากจุดเริ่มต้นโดยความชอบ มันก็เลยกลายเป็นงานที่สามารถเลี้ยงดูตัวเราได้ เลี้ยงดูทุกคนที่อยู่รอบตัวเราได้ด้วยอะไรแบบนี้ครับ
ทำไม พี่หมอตังอะค่ะถึงเลือกคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อหาประเภทนี้คะ
มันเริ่มจากตัวพี่เป็นคนสนใจครับเรื่องราวสืบสวนอาชญากรรม เพราะว่าตั้งแต่เด็กก็จะอ่านการ์ตูนเนาะไม่ว่าคินไดจิโคนันนะครับแถมในการ์ตูนพวกนั้นมังงะพวกนั้นจะสอดแทรกความรู้ด้วย พอโตขึ้นมาเราชอบดูหนังในโหมด thriller หรือว่า crime นะครับอาชญากรรมระทึกขวัญ มีเรื่องหนึ่งพี่ชอบมากชื่อว่าเซเว่นที่จะต้องตามหาคนร้ายฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนตามบาปทั้ง 7 สุดท้ายได้เรียนหมอได้ไปเรียนวิชานิติเวชอีกก็เรียนเกี่ยวกับการผ่าศพเคสต่างๆ ที่มีการตายประหลาดอะไรแบบนี้ครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาเราเป็นหมอตรวจคนไข้คนไข้เขายังบอกอาการเราได้ แต่คนตายพูดไม่ได้ มันท้าทายกว่าเดิมว่าเราจะทวงคืนความยุติธรรมให้เขายังไง
แล้วพี่หมอตังอะค่ะคิดว่าเหตุใดคะผู้ชมรายการถึงรอติดตามเนื้อหาในช่องของพี่
ด้วยตัววงการนักเล่าเรื่องอาชญากรรมคดีการสืบสวนเนี่ยมันมีความน่าสนใจในตัวมันตรงที่ว่า มันคือเรื่องจริงครับและไอ้เรื่องจริงเนี่ย มันสะท้อนให้เราได้รู้สึกว่าที่จริงภยันอันตรายอาชญากรรมมันไม่อยู่ไกลตัวเราเลย แต่การที่วงการ true crime นักเล่า true crime อย่างพวกเราเอามาเล่า เราอยากทำให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว อยากให้คุณผู้ชมได้มี awareness ได้มีการระมัดระวังตัว หรือว่าถ่ายทอดให้กับคนที่เรารักคนรอบข้างบางคนเป็นคุณครูถ่ายทอดให้นักเรียน ส่วนใครที่เข้ามาดูมันก็จะมีจุดประสงค์ต่างกัน บางคนเขาอาจจะแค่นอนไม่หลับเขาเลยมาฟังพี่เพราะเสียงพี่นุ่ม แต่บางคนก็ฟังเพื่อเอาไปสอนคนอื่น ดูแลตัวเอง บางคนเอาไปสอนนักศึกษา บางคนเอาไปทำเป็นโปรเจกต์งานวิจัย ซึ่งเรา appreciate ครับ เราซาบซึ้งมากที่มีการนำข้อมูลของเราไปต่อยอดหาข้อมูลเพิ่มเติม เกิดขึ้นเป็นโครงการอะไรต่างๆ ต่อนะครับ
อะไรคือปัญหาและความท้าทายคะที่พี่หมอตังค่ะพบในการทำงาน
ปัญหาของ Content Creator ทุกคนเนี่ยพี่ว่ามันคือการต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับเพราะว่าในแต่ละวันที่ผ่านไปเทรนด์อะไรต่างๆ โลกออนไลน์มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มที่เราอยู่ แต่ผู้คนที่มาดูเราก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย ดังนั้น Content Creator ทุกคนต้องยอมรับและก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ ดังนั้นพี่ว่าปัญหาสำคัญที่พี่เจอเหมือนกันคือการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีคอนเทนต์ไหนที่จะอยู่ได้ตลอดไป ทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการวิเคราะห์ตัวเอง คุยกับทีมพัฒนาทุกอย่างให้มันดีขึ้น พี่ว่านี่แหละคือปัญหาที่เราต้องโฟกัสครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยากทำอาชีพ
อ่าฮะ
Content Creator
ก็สำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะครับอยากจะทำ Content Creator เป็นพื้นที่ที่ดีมากๆครับ Content Creator แปลว่าการ create content ดังนั้นอยากจะให้น้องๆนะครับพยายามหาจุดหรือว่าหาคอนเทนต์ที่สามารถส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้เสมอ เพราะอย่าลืมว่าพอเรามีจุดหนึ่งที่เรามีแสงส่องมาถึงเรา คนจะมาดูเรา และเขาจะอยากเอาเราเป็นตัวอย่าง ใครถนัดวิทยาศาสตร์นำเสนอมุมมองวิทยาศาสตร์เป็น inspire ให้กับเด็กรุ่นใหม่ ขอให้เป็นต้นแบบที่ดีกับคนรุ่นหลังที่เขาเติบโตมา อยากให้นึกถึงจุดนี้ไว้เสมอว่า เราอยากจะส่งสารอะไร อยากจะสื่อสารอะไร ขอให้มันเป็นพลังที่ดีต่อกัน พลังบวกต่อกัน เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และขอให้เป็นคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยู่กับตรงเนี้ย พูดอะไรดีวะ
รีบรีบ รีบ
สวัสดีครับ ชื่อเท็ดดี้นะครับ เป็นครีเอทีฟจากช่องเรียวนะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเล็กครับ อยู่ editor บริษัทเรียวครับ หรือเล็กเรียวครับ
ที่จริงพี่ก็ เริ่มทำมาจากการเป็นโปรดิวเซอร์มาก่อนนี่แหละ แต่ทีนี้พอได้รู้ว่าช่องเรียวเปิดรับครีเอทีฟเปิดรับโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเราก็ลองมาทำดูเพราะว่าเพื่อที่อยากท้าทายศักยภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับความอึดมากกว่า แล้วก็มีการคิดสร้างสรรค์ในการตัดต่อในแต่ละคลิป ความรู้สึกว่าคนที่เป็นตัดต่อเนี่ยเอาความเป็นตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในคลิปของที่เราตัดด้วยผมว่านี่น่าจะเป็นจุดขายอย่างหนึ่ง
คือในส่วนของพี่อ่ะเวลาพี่รับทำครีเอทีฟนะหน้าที่ของพี่คือการทำครีเอทีฟหลักๆมันจะคือ TikTok ฉะนั้นเวลาเราจะทำครีเอทีฟอะไรเนี่ยมันจะต้องดูเทรนด์จาก TikTok ว่าโอเคมันมีอะไรมาใหม่มันมีอะไรที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้มันมีอะไรที่สามารถหยิบมาทำได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นความสนุกของมันก็คือตรงนี้แหละส่วนอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นจุดอิ่มตัวหรือว่าจุดที่จะเป็นทางตันทีนี้มันก็กลายว่าโอเคเราต้องสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาใหม่ถามว่าพี่ฉลาดขนาดนั้นไหมก็ไม่ครับนั้นเราก็คือเราต้องอาศัยจากจุดตรงนี้แหละเอาเทรนด์เก่าๆอะไรเงี้ยมาประยุกต์ใช้ใหม่ๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งแบบมันก็ work บ้างไม่ work บ้างเราก็ลองทำดูอะไรเงี้ยครับ
โห manage การใช้ชีวิตยังไงตอบค่อนข้างยากเพราะว่าตอนเนี้ยยัง manage ใช้ชีวิตตัวเองไม่ได้เลยทุกวันนี้ก็ยังนอนออฟฟิศทำงานอยู่เลยครับแต่ถ้าจะให้ตอบก็คือจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่หลังจาก4 ทุ่มเป็นต้นไปก็คือดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตื่นสายเอาครับ
ก็คือในส่วนของการ research จริงๆเราจะมีหัวข้ออยู่แล้วนะว่าเราจะทำหัวข้ออะไรบ้างอย่างเช่นตัวพี่เองพี่ก็เคยทำ script writer อยู่เหมือนกันในช่วงของรายการ Real Arena เนาะคือเราก็จะได้รู้ว่าเราจะได้ทำของหน้าที่ของ EP ไหนอย่างเช่น EP ของเทพในด้านของเทพการช่างอะไรเงี้ยเราก็จะมาหาดูว่าเทพคนไหนเป็นเทพการช่างซึ่งข้อมูลมันก็จะบางทีมันก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นหรือว่าบางทีข้อมูลมันก็ไม่ได้ตรงอันนี้เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาข้อมูลด้านไหนมานำเสนอ
ปกติแล้วก็จะหาภาพตามอินเทอร์เน็ตที่จะเป็นพวกเว็บไซต์ข่าวหรือเว็บไซต์แหล่งต่างๆที่สามารถเอามาใช้ได้ฟรีแล้วทีนี้เราจะใส่พวกเครดิตของภาพนั้นเข้าไปด้วย
จริงๆจริงๆพี่ต้องบอกว่าพี่เนี่ยมาทำครีเอทีฟทั้งที่ตัวเองไม่ได้เก่งครีเอทีฟต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆพี่เองก็เป็นเหมือนวัยรุ่นสมัยเนี้ยครับที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมนุษย์เป็ดเหรอที่แบบว่าโอเคเราไม่ได้เก่งในสักด้านใดด้านหนึ่งแต่เราพอที่จะทำอันนี้ได้อันนี้ได้ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาของพี่คือพี่ลองทำอะไรไปเรื่อยเลยครับไม่ว่าจะเป็นในด้านครีเอทีฟโปรดิวเซอร์เองพี่ก็ทำแล้วก็ล่าสุดพี่ก็ได้ไปแสดงด้วยฉะนั้นก็คืออย่าปิดโอกาสตัวเองที่จะลองอะไรใหม่ๆฉะนั้นลองทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยได้ทำแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีกับตัวเองในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปัญหาส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องเวลาครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกสปอนลูกค้าเนี่ยเข้ามาเยอะตัดไม่ทันอะไรบ้าง ก็ต้องอาศัยการทำงานล่วงเวลา การนอนออฟฟิศอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอาจจะแบ่งหน้าที่ให้คนอื่นคัดชนให้เราตัดสปอนเลือกเนื้อหาอะไรอย่างนี้มาให้ ก็สามารถไปเรียนได้ที่ตามแบบ YouTube นะครับของประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ได้เขามีสอนเยอะแยะเลย ถ้าอยากเรียนแบบเชิงลึกหน่อยก็อาจจะเป็นคณะนิเทศที่แบบมีสาขาย่อยเป็นตัดต่ออะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่อยากเป็นตัดต่อนะครับก็อยากให้แบบฝึกเยอะๆ ดูแนวตัดต่อที่ตัวเองชอบ ดูหนังที่ตัวเองชอบ แล้วก็พยายามใส่สไตล์ของตัวเองเข้าไปในงาน จะได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คนอื่นจะได้แบบเห็นผลงานของเรา
จริงๆอาชีพครีเอทีฟเป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนาะพี่ว่าเด็กสมัยนี้คิดมีความคิดสร้างสรรค์กันดีกว่าพี่เยอะฉะนั้นลองทำอะไรดูจริงๆช่วงนี้เรามี TikTok อะไรเงี้ยลองอาศัยพื้นที่ตรงนั้นในการแสดงความคิดเห็นความเก่งของตัวเองออกมาแล้วพี่เชื่อว่าวันหนึ่งน้องจะเป็นครีเอทีฟคนหนึ่งที่เก่งมากๆเก่งกว่าพี่แล้วก็เก่งกว่าใครแน่นอนครับขอบคุณครับ จบยังอ่ะ
เป็นไงบ้างที่ไปสัมภาษณ์มาวันนี้
เรารู้สึกสนใจอาชีพนี้มากกว่าเดิมอีก
ใช่ไหมใช่ไหม และสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับคดีดังจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมไปติดตามกันได้ในช่อง Tang Makapon นะคะ และรายการ Journey ECT Junior จะมีอาชีพอะไรไหมทุกคนได้รับชมกันอีก อย่าลืมติดตามใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
ว่าแต่เรายังไม่รู้เลยอะว่าเธอชื่ออะไร ไหนจะแผนที่พูดได้ กระเป๋าพูดได้อีก คืออะไรอะ
แกจำไม่ได้จริงๆหรอว่าเราคือใคร